ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับ ผมมาถึงแล้วครับร้านเขาอยู่ตรง รามคำแหงถนนรามคำแหงถนนรามคำแหง26นะครับ หลงทางมาตั้งแต่6 โมงเย็นครับตอนนี้ก็5 ทุ่มแล้วครับร้านนี้อร่อยจริงๆผมตั้งใจมานานมากแล้ว เขาเคยพามากินชิมทีหนึ่งมันอร่อยจริงแต่ผมมาเมื่อไหร่ก็หลงครับ ตั้ง GPS มา3 รอบนะตั้งแต่6 โมงยังไม่ถึงเลยครับ เดี๋ยวไปนั่งชิมดู ผัดหอยลายเขาร้านนี้ผมให้10 ดาวเลยครับ อร่อยจริงๆผัดหอยลายนะครับ เดี๋ยวเรา เตาเขาอยู่ตรงนี้ เป็นร้านเล็กๆนะครับอยู่ข้างทางติดถนนใหญ่นะครับ ลุงเด่นให้10 ดาวเลยร้านเนี้ย ขนาดหลงทางยังต้องมาให้ได้ครับ ใช้เวลามาหลายชั่วโมงมากเลยเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาผัดหอยลายเขานะครับอร่อยมากเจ้านี้ครับ ลุงเด่นติดใจมากเลยเคยมาชิม2 ครั้งอ่ะ ยังไงมากรุงเทพต้องมาชิมครับร้านนี้ อยู่ในซอยนะครับตรงข้ามเป็นบริษัทโอสถสภานะครับ ตรงนี้ครับ อยู่รามคำแหง126ครับ ใครอยู่แถวๆใกล้ๆนี้ลองมาชิมดูนะครับอร่อยจริงๆเดี๋ยวผมให้ดูครับ
เราบ่มีสิได้อีกเทื่อเด้
มันมีของเก่าตัวแล้ว เสร็จแล้วครับไอ้หอยลายที่ว่าใฝ่ฝันมานานพูดไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
อ๋อ
<laughs> หอยลายผัด หอยลายผัดเจ้านี้อร่อยจริงแล้วก็มีต้มยำ
ได้ละ ไปแล้ว
ผัดผักกระเฉดแต่ว่าอันนี้ล้ำ ยิ้มช่วยนะ
เอาตะเกียบให้ได้
ชิมพอนี้กัน เอาไปผัดเองก็ไม่อร่อยเหมือนเขานะ
ข้างซอยโอสถ
ซอยโอสถเมื่อกี้บอกแล้ว รามคำแหงซอย26นะครับ มาชิมมันแล้วก็ติดใจอย่างเลย ดูลูกค้าเขาครับมันน้อยที่ไหนอ่ะ ไม่มีโต๊ะว่างเลยเดี๋ยวโต๊ะสุดท้ายพอดี รอบก่อนก็มา มันได้กิน
ขับรถจนปวดขาเนาะฝ่ายทางอะไรเนาะนี่
นั่นล่ะได้กินแล้วก็สมใจ
ไปข้าวมา เสร็จลำก่อนชิมแล้วลำก่อน
ถูกใจอยู่รสชาติเนี่ยแม่นบ่
ไอ้เนี่ยอยู่
มันเพิ่งจะไอเดียนี้แล้วเอ็นของแบบอาหารไทยอีกนะ
ไปแล้ว กุ้งเสียน้ำตาแล้วได้แล้ว
เออเออได้แล้วไม่มีแองแบบ
มีแห้งแล้วนี่อยากกินด้วยกัน ถ้าได้ไปแถวไอ้ ระยองเนี่ยไปบ้านค่ายเนี่ย ต้องเข้าร้านนั้นให้ได้
อืมได้ละ
โซ
แพงบ่
โซบ้านค่าย อยู่ในเขตอำเภอบ้านค่ายล่ะอยู่ห่างจากอำเภออยู่ประมาณสัก
สะใจได้กินแล้วครับ
2 กิโล3 กิโลนี่ล่ะ
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับลุงเด่นนะครับ
เส้นเดียว ร้านโซบ้านค่ายเฮ็ดกับเขาสิเลยแซ่บแต่กุ้งแช่น้ำปลา
โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะชิมนะครับ
ทุกอย่างเลย
ผัดหอยลายเจ้านี้อร่อยสุดๆโอเคนะครับ
คนนี่เต็มตลอด
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของงานเหมือนกันนะครับเป็นต้มยำหัวปลาเก๋าครับ ปลาเก๋าเนาะ หัวปลาเก๋าครับ เจ้านี้ อาหารเขาแบบ แซ่บทุกอย่างครับ กุ้งแช่น้ำปลาก็มีครับ ก็ ลุงเด่นก็ติดใจร้านนี้มานานแล้วแหละมาเมื่อไหร่ก็หลงทางทุกที มา 3-4 ครั้งหลงทุกทีนะครับ ต้มยำหัวปลาเก๋า โอ้หม้อไฟหม้อใหญ่เหมือนกันเนาะ หม้อนี่กี่บาทนี่
ไม่รู้
ประมาณ100เนี่ยมั้ง
ด้วย
แต่ว่าอร่อย <laughs> แต่ว่าอร่อยที่เจ้าเนี่ยมันก็สมราคาครับแต่ว่าขายไม่แพงเพราะว่าเขาอยู่ติดฟุตบาทนะครับอาหาร
ได้ค่าแก๊สพอดีล่ะตุนโดนไป100
<laughs> เนาะ สุดยอดหัวปลา เพราะว่าลุงเด่นนี้ก็ชอบหัวปลาอยู่แล้ว
แซ่บก่อน
แซ่บกับหัวยี่ซี่
เออสองนนทรีที่เข้าไปค่ะอยู่
นี่สุดยอดเลย
อันสองนนทรีมีแต่ซื้อ
ชิมเลยครับ
บอกเอาคลิปเลย
อ๋อบอกเอา
มีสองนาที
ชิมดูหน่อยชิมดู หัวต้มยำหัวปลาเก๋าเจ้านี้ครับเป็นต้มยำน้ำข้นนะครับ เขาใส่ ประมาณว่านมสดหรือคาร์เนชั่น
เออนี่แบบนี้นะคะ หลายที่สุดเนาะ
ก็ได้เลย หัวปลาเก๋าครับ ร้านข้างทางมันอร่อยกว่าในภัตตาคารอ่ะ อันนี้ก็ติดใจเดี๋ยววันหลังต้องมากินอีกแล้วหัวปลาเก๋าเนี่ยชอบอ่ะอร่อยดี ใช้ได้เลย
เย็นหลงทางเลย
เดี๋ยวหลงทาง มาตั้งแต่5 โมงเย็นก่อนจะมาถึงร้าน5 ทุ่ม
ต้องกินเป็นตัวบอกกันนะ
น้ำซุปเข้มข้นจริง
กินยิ่งตีนี่
ชิมดูครับ
อาหารนี่ถูกบอก บอกเอา บอกเก็บไว้นั่งนี่เนี่ยเอาออก
อร่อยครับ
ถ้าเหมือนเมืองพูดเหมือนรถบักหลาย
อร่อยจริง
แต่ว่าขันยังเบิ่งว่ากินเขาเป็นเวลา มีความหมายบ่
ผัดนี้ก็อร่อยครับ เมื่อก่อนโรงเรียนอยู่กรุงเทพก็กินผัดผักกระเฉดนะครับชอบเป็นอาหารหลัก
ดูกัน
บางที ผักกระเฉดราดข้าวผักกระเฉดไฟแดงราดข้าวเนี่ยอร่อยครับ
เปียแต่มันเปีย
นี่ละมันจะกรุบกรุบ
เหรอจิว่าหัวปลาเก๋าถ้ามันเปียมันแซ่บกว่าอย่างอื่นเลยอ่ะ
บ่
ชิมกุ้งแช่น้ำปลาตัวนึง
สำนีเรากรุบกรุบแซ่บพอดีเลย
เปียมันสิคือเอ็นบ่ มันสิคือเอ็นคันมันเปียอะนะ
สุดยอดแล้ว
ไม่ต้องเอาหางออกแล้วเนาะชิมเลย
มันสิแข็งโพดบ่
ออกหวานๆอยู่
บ่เปียจักหน่อยบ่
ต้องไม่หัวกระเป๋า
แหมนยังสิบ่แม่นของประกอบ
<laughs>
เก๋าคักๆหัวปลาเก๋าที่เรากินเป็นหัวปลาเก๋านั่นคือมันตุ๋นจนเปื่อยเราเลยรู้สึกว่ามันหนึบๆเหนียวๆแต่อันนี้มันบ่ตุ๋นไว้
ว่านหนังหมูป่า
เออ หัวปลาเก๋าที่เขาต้มยำหัวปลาเก๋านี่คือแบบว่า
ปลาเก๋ายักษ์ อร่อยจริง
เขาจะตุ๋นไว้จนนั่นอันนี้คือจั่งเรากินเอ็นวัวนี่เอ็นวัวตุ๋นแต่อันนี้มันบ่ตุ๋นมันเลยแข็ง
เปรี้ยววันนี้ว่ามันจะ ปลาเก๋า ครับ
ไอ้เต๋า
เดี๋ยวขอตัวชิมก่อนครับนี่อร่อยจริงครับใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะชิมนะครับอยู่ตรงรามคำแหง ซอย26นะครับ ต้มยำหัวปลาหม้อไฟแล้วก็ถ้ามาอย่าลืมสั่งนี่นะครับ
บ่
นี่ครับ ผัดหอยลายนะครับอร่อยมากครับเจ้านี้ครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ